สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพีทลวงโลกรอดคุกคดีตัดต่อหวย 90 ล้านหลังศาลตัดสินขนลุกหลวงตาให้พรรู้ล่วงหน้าจากกรณีนายธนวัฒน์คำแหงพลอายุ 37 ปีหรือฉายาพีทแผงแตกและพีทลวงโลกพ่อค้าขายลอตเตอรี่ได้โพสต์ว่ามีคนถูกรางวัลที่ 1 ได้เงิน 90 ล้านบาทที่ซื้อจากแผงของตนเองจนแผงของนายธนวัฒน์ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแต่ภายหลังนายธนวัฒน์ก็รับสารภาพว่าไม่มีคนถูกรางวัลดังกล่าวแต่ตนเป็นคนตัดต่อลอตเตอรี่จนถูกจับกุมดำเนินคดีตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดเมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 28 พฤษภาคมผู้สื่อข่าวได้รับการเผยแพร่จากนายธนวัฒน์ว่าในวันนี้เวลาประมาณ 9 นาฬิกาตนได้เดินทางไปขึ้นศาลจังหวัดสมุทรสาครเพื่อฟังคำตัดสินของศาลอุทธรณ์หลังจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 62 ศาลชั้นต้นเคยตัดสินพิพากษาว่าตนมีความผิดใน 3 ข้อหาประกอบด้วย 1. ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาจำคุก 1 เดือนปรับ 2,000 บาทแต่ให้การรับสารภาพศาลลดโทษจำคุกให้เหลือกึ่งหนึ่งเหลือจำคุก 15 วันปรับ 2,000 บาท 2. ข้อหาปลอมและใช้เอกสารปลอมศาลพิพากษาจำคุกข้อหาใช้เอกสารปลอมจำคุก 1 ปีและ 3. ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ศาลจำคุก 1 ปีรวมเป็น 2 ปี 15 วันส่วนข้อหาฉ้อโกงประชาชนนั้นศาลยกฟ้องโดยหลังจากฟังคำพิพากษาของศาลชั้นต้นแล้วก็ได้ขอประกันตัวออกมาสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ต่อซึ่งในที่สุดวันนี้ศาลอุทธรณ์มีคำตัดสินออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยยืนตามศาลชั้นต้นคือมีโทษทั้งจำและปรับสำหรับโทษปรับนั้นศาลอุทธรณ์พิจารณาแล้วได้สั่งปรับเป็นเงิน 62,000 บาทส่วนโทษจำคุก 2 ปี 15 วันให้รอลงอาญาไว้ก่อนเนื่องจากศาลเห็นว่าตนรับสารภาพและยังได้ออกมาประกาศต่อสังคมถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมของตนเองโดยไม่ได้มีใครบังคับให้เปิดเผยความจริงต่อสาธารณชนส่งผลทำให้ประชาชนไม่เกิดความแตกตื่นจึงเห็นสมควรว่าโทษจำคุกให้รอลงอาญาไว้ก่อนแต่ต้องไปแสดงตนต่อสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรสาครและให้บำเพ็ญประโยชน์ 8 ครั้งภายในเวลา 1 ปีนายธนวัฒน์กล่าวอีกว่าหลังจากฟังคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์แล้วตนและครอบครัวรู้สึกโล่งใจและดีใจเป็นอย่างมากซึ่งในส่วนของโทษปรับนั้นก็ได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้วคงเหลือที่จะต้องไปรายงานตัวต่อสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดและบำเพ็ญประโยชน์ 8 ครั้งในเวลา 1 ปีตามคำสั่งศาลและหลังจากนี้ตนก็จะเดินหน้าขายลอตเตอรี่ต่อไปโดยจะไม่หวนกลับไปสร้างเรื่องแบบที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วอย่างแน่นอนซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนราคาแพงของตนเองอย่างมากโดยเฉพาะในเรื่องของการโพสต์สิ่งต่างๆลงโซเชียลที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษจะโพสต์อะไรลงไปก็ต้องคิดให้ดีก่อนว่าจะมีผลอะไรที่เกิดจากการกระทำของเราตามมาบ้างนอกจากนี้ยังจะไปทำบุญที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีด้วยเพราะก่อนหน้าที่ตนจะขึ้นศาล1วันได้ไปไหว้พระพิฆเนศวรที่สำนักสงฆ์แห่งนี้โดยได้เจอกับหลวงตาท่านหนึ่งซึ่งท่านก็บอกให้พรมาว่า ไม่ว่าตนจะเจอกับอะไรในวันพรุ่งนี้ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีตนรู้สึกตกใจและขนลุกว่าหลวงตาท่านนั้นรู้ได้อย่างไรว่าตนต้องเจอกับอะไรขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ